สวัสดีเอฟซีแฟนช่องทุกๆท่านทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็สิมาตามเพื่อนบ้านตำลาว อาจารย์ฉุยฉายเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็โทรมาแต่เช้าๆ พุ้นล่ะ แม่ตุ้ยก็บ่ว่าง คายาก ไปหาเก็บตกโค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยเนาะค่ะ มื้อเช้าก็ได้ ก็เพิ่งจะว่างค่ำแล้วเนาะค่ะ เพิ่นส่งมาให้ทางช่องเฮาค่ะ คันบ่ได้ลงให้เพิ่นก็คิดอำลำอำลำอยู่ ก็คายากเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงเนาะค่ะ บ่ค่อยว่าง งวดลงงวดบ่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เพราะว่าช่วงใกล้สิเลขออกแล้วมันกำลังยุ่งอยู่เนาะค่ะ ไปหาเก็บตก เข้าไปหาลองตา 6 โมงเช้าเนาะค่ะ ออกมาก็สวย ไปมาๆ ก็ลืมๆ ไปเนาะค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ค่ะ มันบ่มีโทรศัพท์ มันได้เว้าเอา มันก็เลยลืมเนาะค่ะ ส่วนมากคันได้เว้าเอา มันก็ยากๆ จักหน่อยเนาะค่ะ จักสิเว้าอิหยัง บ่มีแนวสิเว้าเนาะ ก็สิเว้าจบคลิปก็จักเว้าอันใด เอฟซีเขาเจ้าก็ว่าเว้าวกวนไปอยู่แต่หม่องเก่า ก็บ่ฮู้จะเว้าอิหยังเนาะค่ะ มันบ่มีอันอัดเสียง มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็อดสาฟังไปเนาะค่ะ ก็บ่ทันมีทุนซื้อ ทุนบ่ทันหลายก็บ่พอทันพอสิได้ซื้อเนาะค่ะ ก็พอได้ค่าน้ำค่าไฟซื่อๆ เงินเดือนก็ได้บ่ทันได้หลายคือเขาเจ้า ก็เลยมีเครื่องเดียว เทิงถ่ายเทิงนั่นอยู่นี่แหละเนาะค่ะ ก็ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไปเนาะค่ะ เดี๋ยวก็จะค่อยได้หลายขึ้นไป ก็แม่ตุ้ยก็ว่าสิซื้อใหม่อยู่ ช่วงนี้ก็อดสาฟังเว้าไปก่อน ฟังแม่ตุ้ยเว้า เว้าผิดเว้าถูกไปก่อนเนาะค่ะ พอแต่ตัวเลขมาโชว์ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็เว้าบ่เก่ง ก็บ่รู้ว่าจะเว้าหยัง เว้าวกไปวนมาเนาะค่ะ อันคลิปที่ว่าได้เว้าเองมันก็จักสิเว้าอิหยังเนาะค่ะ บ่ได้อัดเสียงสดๆ เขาเจ้าเนาะค่ะ มีแต่มาเว้าเอาเอง ก็เว้าไปพอได้จบคลิปเนาะค่ะ เว้าเล่นไป พื้นๆ บ้านเฮา เว้าแบบพื้นบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะ ค่ะ อาจารย์ฉุยฉายก็บ่ได้ลงคลิปเพิ่นเนาะค่ะ งวดที่ผ่านมาก็บ่ได้ลงค่ะ งวดได้ลง งวดลงงวดบ่เนาะค่ะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะ ห่าลางเทื่อเพิ่นโทรมา ทางช่องเฮาก็ยุ่งยาก ขี่รถอยู่ก็มี ห่าลางเทื่อรับแล้วก็ลืมๆ ไปเนาะค่ะ มันลืม ส่วนมากมันลืมเนาะค่ะ ลงคลิปอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ก็มันหลายเนาะค่ะ จักของอาจารย์ใดเป็นอาจารย์ใด มันก็ลืมๆ ไป ขอโทษขออภัยหลายๆ ลืมก็ได้ บ่แม่นว่าเอามาแล้วสิได้ลง จักของไผเป็นของไผ เอาลางคลิปก็หลงบ่ได้ลงก็มีเนาะค่ะ ลงบ่ครบก็มีห่าลางคลิปก็ได้ มันถ่ายจักถ่ายอาจารย์ใดแหน่บ่ว่าสิคำนวณหรือฝันจั่งซี้เนาะค่ะ มันหลายคนหลายท่านหลายอาจารย์ ลงแหน่บ่ลงแหน่ ห่าลางอันเช็กเบิ่ง ลงบ่ทันหมดจั่งซี้ก็หลงลบถิ้มก็มีเนาะค่ะ มันอั่งโทรศัพท์เราก็ลงแล้วเราก็ต้องได้ลบถิ้มไปนำเนาะค่ะ บ่จั่งซั้นโทรศัพท์เราก็สินั่นเออเล่ออาล้าไปทั่วเนาะ สิเออเล่อข้อมูลหลายอิหยังจั่งซี้ ลงแต่ละมื้อเราก็ต้องลบถิ้มออกนำเนาะค่ะ บ่ซั้นก็เต็มเนาะค่ะ ความจำเต็มมันก็สิโทรศัพท์ก็สิบ่ดีเนาะ ทำงานก็สิอืดสิช้าเราก็ต้องลบ ห่าลางเทื่อก็หลงลบบ่ทันลงอยู่ก็หลงลบคลิปนั้นคลิปนี้ก็มีหลายเทื่ออยู่เนาะค่ะ เพราะว่ามันจำบ่ได้เนาะค่ะว่าอันคลิปใดลงบ่ลงห่าลางเทื่อก็หลงลบถิ้ม กู้คืนก็บ่ได้ค่ะก็มีเนาะค่ะ ค่ะ บ่ทันนั่นเนาะค่ะบ่ทันเก่ง ห่าลางเทื่อนี่ลบถิ้ม บ่ทันตรวจเบิ่งก็มีคลิปใดบ่ทันลงก็มีจั่งซี้แหม แต่มื้อนี้ อาจารย์ฉุยฉายเพิ่นให้มาเนาะค่ะ เพื่อนบ้านตำลาวนะคะ ทำแล้ว ตัวเลขเพิ่นให้มานะคะมี วิ่ง1กับ2บนล่างจับคู่12 13 18 19เนาะค่ะ28 29ตัวกัน22กับ10จับ3ตัวก็มี528 210 710เนาะค่ะ เพิ่นเน้นให้ที่12กับ28ค่ะ กับเลข3ตัวเพิ่นชุดหนึ่ง528เนาะ ผู้ใดทุนน้อยก็เอาตามที่เพิ่นวงกลมให้เนาะค่ะ ค่ะ ผู้ใดทุนหลายก็จัดไปหมดซุตัวเนาะค่ะ จั่งสิบ่พลาดเนาะค่ะ ผู้ใดทุนน้อยก็เอาตามวงกลมเนาะค่ะ ค่ะ ซื้อพอได้ฟังพอได้ลุ้นเนาะค่ะ แนวมองบ่เห็นเนาะค่ะจักมันจะออกตัวใด แต่ผู้ถ่ายนี่ก็มีหน้าที่ถ่าย บ่รู้ว่าจะออกตัวใดเนาะค่ะหน้าที่หาหวยหาเลขค่ะ ถ่ายไปนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ กันพลาดกันลืมนะคะค่ะ ค่ะก็ค่ำแล้วค่ะ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็เพื่อนบ้านตำลาวทางช่องเราก็หลายท่านหลายอาจารย์นะคะ พวกเลขโทรนี่ก็หลาย อยากให้ช่องน้อยๆนี่ลงช่องแม่ตุ๋ย บางอาจารย์อยากลงช่องน้อยๆเพิ่นว่าแต่ว่าก็ได้มาเว้าเอาจั่งซี้ล่ะ ห่าลางเที่ยแม่ตุ๋ยก็ เมื่อยขี้คร้านเว้าเนาะค่ะเว้าตรงๆจั่งซี้ล่ะ คลิปใดได้เว้าเอาเองมันขี้คร้าน จักสิเว้าอิหยัง ก็บ่มีแนวสิเว้าเนาะค่ะ เว้าวกวนไปมา FC ก็ติว่าเว้าแต่คำเก่าจักสิเอาจั่งใด ก็เลยว่า เว้าแบบพื้นๆบ้านเนาะ แต่ว่าสิจบคลิปก็บ่มีแนวสิเว้าเนาะ จักสิเว้าอิหยัง ห่าลางเที่ยก็หลงก็วนมาหม้องเก่าก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะ มันก็ ความเว้าคนเรามันก็จำบ่ได้ปานใดเนาะค่ะว่าเจ้าของเว้าวนมาอันเก่าบ่จั่งซี้ บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ได้เว้าเอาเองมันก็จั่งซี้ล่ะมันเว้าบ่คล่องเนาะค่ะ บ่ได้อัดเสียงเนาะค่ะ เว้าพอได้ตัวเลขพอได้เวลาเนาะค่ะ ค่ะ ก็ค่ำแล้วเลขปู่สามเงาส่งมา หมอรวยส่งทาง LINE มาให้ เพิ่นส่งมาเมื่อเช้าเพิ่นว่าถ้าว่างเพิ่นบอกโทรหาเพิ่น แม่ตุ๋ยก็บ่ค่อยว่างเนาะค่ะ ก็เลยบอกหมอรวยส่งทาง LINE มาให้ เพิ่นก็ว่าเพิ่นส่งให้หมอรวยแล้วเพิ่นว่า ตุ๋ยก็เลยเอานำหมอรวยบ่อยากไปรบกวน เพราะว่าเพิ่นโทรมาเที่ยหนึ่งแล้วมื้อเช้านี้ อาจารย์ฉุยฉายเนาะ เพิ่นก็ขยันขยัน ขยันคำนวณเลขเนาะค่ะ เพิ่นว่าจักสิเฮ็ดหยัง บ่มีเวียก ก็อยู่กับคำนวณเพิ่นว่า เฒ่าแล้วจักสิไปเฮ็ดงานหยังเนาะค่ะ เฮ็ดเล่นไปเนาะค่ะ เพราะว่าสังเกตเลขกันที่ว่าเป็นคำนวณหรืออิหยัง ถ้าถูก ก็บ่ค่อยนั่นเนาะค่ะ บ่ได้ค่อยได้ค่า สมุดปากกาดินสอปานใดอันนี้อาจารย์ฉุยฉายนี่ก็ได้ เพราะว่า สังเกตเลขคำนวณจะบ่ค่อย FC จะบ่ค่อยให้ ค่าสมุดปากกาดินสอไปซี้ล่ะ สิแม่นเขาเจ้า บ่ค่อยได้ซื้อนำรึจั่งใดเว้ากันกับหมอรวย ก็เหลือโตนเพิ่นอยู่นี่อาจารย์ฉุยฉายเนาะเพิ่นก็เฒ่าแล้วเนาะ เพิ่นหมั่นคำนวณแต่ว่าทางช่องเราก็บ่ทันมีน้ำใจให้เพิ่นจักเที่ย ก็ FC ก็บ่ค่อยเห็นผู้ใดนั่นเนาะก็เป็นเงียบๆอยู่ ก็คุยกันอยู่หมอรวยว่าเหลือโตนเพิ่นอยู่คันถูกเลขหลายๆสิโอนให้เพิ่นใช้อยู่ว่าซั้น ก็ผู้ไทยก็บ่ค่อยถูกเนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันมีน้ำใจให้เพิ่นค่ะ อาจารย์ฉุยฉายก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ โชว์อีกเที่ยหนึ่งนะคะสรุป เพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์ฉุยฉายเนาะค่ะ ค่ะนี่ชัดเจนบ่ค่ะ ต้องหาเลขค่ะ สรุปเลขเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์ฉุยฉายนะคะ ค่ะ วิ่ง1กับ2บนล่างเนาะค่ะ ค่ะ มักตัวใดก็จัดผู้ใดทุนน้อยก็เอาตัววงกลมนี่เนาะค่ะ ค่ะ จ้า สามตัวแตก สองตัวแตก เลขเพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์ฉุยฉาย วันที่ 30 มกรา 69 ให้สามตัวแตก สองตัวแตก ให้เอฟซีลงทุนหน่อยๆ ก็ได้กลับคืนมาหลายๆ ให้โชคๆ หมานๆ สุผู้สุคน เอฟซี สวัสดีค่ะ